เพื่อนๆดูสี สีเหมือนแชมเปญเลยเพื่อนๆดูนะ เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกทุกท่านวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆแปรรูปโกโก้นะ การแปรรูปโกโก้นะคะป้าหมูใช้โกโก้สดแบบนี้นะคะ อันนี้คือผลโกโก้สดนะ เราจะแปรรูปโกโก้นะคะ เป็นไวน์โกโก้ไวท์ช็อกโกแลตนะคะนี่นะคะป้าหมูใช้ไวท์ช็อกโกแลตตัวนี้นะคะของลองบีชนะ เดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เตรียมเนื้อโกโก้กันก่อนนะคะ ผลโกโก้นะคะ เปลือกเขาจะเป็นเปลือกแข็งนะ แข็งมากนะคะ เราเอามีดหั่นไม่ได้นะ เราจะต้องใช้วิธีนี้นะคะ เข้ามาช่วยนะ เราจะต้องใช้เครื่องมือหนักเข้ามาช่วยนะคะนี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย ผลโกโก้ก็จะเป็นอย่างนี้เนื้อในนะคะ นี่นะคะเขาจะเป็นยวงแบบนี้นะ มันกินสดได้เลยนะคะ จะเปรี้ยวๆหวานๆนะ แต่วันนี้เราจะมาแปรรูปนะคะ นี่นะคะ โกโก้หนึ่งกิโลนะ เราก็จะขูดเอาเม็ดในมันออกมาได้เป็นชามแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครอยากจะใช้มากกว่านี้นะ ก็ประมาณสี่ลูกก็ได้นะคะ ถ้าใครลูกใหญ่ก็สี่ลูกได้เลยนะ ถ้าเล็กลูกเล็กก็สามารถเพิ่มได้นะคะ ก็อยู่ประมาณชามแบบนี้นะ เราจะใช้น้ำหนึ่งลิตรนะคะ เปิดเตาได้เลยนะตอนนี้น้ำก็ร้อนแล้วนะคะ เราจะใส่โกโก้ลงไปก่อนเลยนะ วันนี้เราจะใช้น้ำตาลทรายขาวหนึ่งกิโลแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำตาลทรายลงไปในขั้นตอนนี้เลยค่ะ เราเทน้ำตาลทรายลงไปเพื่อนๆต้องคนด้วยนะ ไม่งั้นน้ำตาลทรายติดก้นหม้อมันจะมีกลิ่นเหม็นไหม้นะคะ ตอนนี้น้ำตาลทรายก็ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมไวท์ช็อกโกแลตลงไปนะ สามร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตร นะคะป้าหมูใช้ไวท์ช็อกโกแลตของลองบีชนะ เราจะเติม สามร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตร ก็คือครึ่งขวดนะคะ เราจะไม่ใส่เยอะนะ เพราะว่ามันจะฉุนนะคะ เติมลงไปเลยนะ ไม่ต้องตวงนะคะ เพราะว่าเทครึ่งขวดนะ นี่นะคะ ครึ่งขวดนะป้าหมูก็เทไปครึ่งขวดนะ เห็นไหม เปิดให้ดูแบบนี้เลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าเราใส่อะไรเกินเลยนะ เราใส่สัดส่วนแค่ไหนนะใส่ให้เห็นจะๆแบบนี้เลยนะคะ เราจะไม่มีการเพิ่มเติมอะไรนอกรอบนะคะทำให้ดูเห็นเห็นแบบนี้เลยนะ ป้าหมูใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะเพราะว่าอยากจะได้สีไวน์ที่ใสๆหน่อยนะขั้นตอนนี้เราจะเบาไฟก่อนนะ เบาไฟเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆจะต้องต้มต่ออีกสิบนาทีนะคะ ตอนนี้ป้าหมูก็ต้มครบสิบนาทีแล้วนะคะเราจะปิดเตาก่อนนะ เราปิดเตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาใส่ส่วนผสมที่เหลือนะ หลังจากที่เราต้มครบสิบนาทีนะคะในขั้นตอนต่อไปเราจะเติมน้ำเปล่าส่วนที่เหลือนะป้าหมูจะเติมน้ำสามลิตรลงไปนะคะ เราสามารถใช้น้ำเย็นจากตู้เย็นได้เลยนะจะได้ไม่ต้องรอนานนะคะ หลังจากที่เราเทน้ำลงไปเรียบร้อยนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะ เราจะตักแบ่งน้ำออกมาเพื่อเทสยีสต์นะคะ ป้าหมูใช้ยีสต์ทำขนมปังแบบนี้นะคะเราจะใช้ที่หนึ่งช้อนชานะ ช้อนชาแบบนี้นะเทลงไปในชามที่เราแยกน้ำไว้นะคะเทลงไปเลย คนส่วนผสมให้เข้ากันเล็กน้อยค่ะ นี่นะคะเราจะปล่อยให้ยีสต์เขาทำงานไปก่อนนะคะระหว่างนี้เราจะไปเทน้ำต้มโกโก้ลงถังหมักนะ ตอนนี้ยีสต์ของเราก็กำลังขึ้นฟูเห็นไหมคะแบบนี้หมายความว่าใช้ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะเทลงถังหมักเลยค่ะ เทลงถังหมักนะคะปิดฝาให้สนิทก่อนนะเขย่าถังค่ะ เราเขย่าถังเพื่อให้ยีสต์เขากระจายตัวนะแล้วก็ทำงานได้ไวขึ้นนะคะเพื่อนอย่าลืมคลายฝาถังตรงนี้ออกครึ่งเกลียวนะแบบนี้นะคะเราคลายฝาถังนะคะเพื่อที่จะให้อากาศภายในเขาสามารถที่จะระเหยออกมาได้สะดวกนะ เดี๋ยวป้าหมูจะติดสติกเกอร์ไว้ว่า เราหมักอะไรไปวันไหนนะคะ นะคะป้าหมูก็ติดสติกเกอร์ไว้แบบนี้นะไวน์โกโก้ไวท์ช็อคทำวันที่สิบหกเดือนสี่นะ ครบสองสัปดาห์นะคะป้าหมูจะมาอัปเดตนะว่าไวน์โกโก้ไวท์ช็อคของเราจะมีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมขนาดไหนแอลกอฮอล์ สูงในระดับที่เราพอใจแล้วหรือยังเพื่อนๆรอชมค่ะ ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์โกโก้ไวท์ช็อคนะคะ หมักตั้งแต่วันที่สิบหกเดือนสี่นะวันนี้วันที่ห้าเดือนห้านะคะใช้ระยะเวลาในการหมักทั้งสิ้นยี่สิบวันนะเดี๋ยววันนี้เราจะมากรองกากแล้วก็น็อกยีสต์เลยนะคะ เห็นไหมคะตอนนี้ยีสต์หยุดการทำงานแล้วเพื่อนๆดูนะน้ำนิ่งเลยตอนนี้น้ำใสแจ๋วเลยนะ แต่ว่าเราจะต้องกรองกากแล้วก็น็อกยีสต์นะคะ มีหลายท่านที่ถามป้าหมูว่าไม่ต้องน็อกยีสต์ได้ไหมการน็อกยีสต์นะคะคือการฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่อาจจะปนเปื้อนระหว่างการหมักได้นะคะ เราน็อกอยู่ที่อุณหภูมิ สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศากำลังดีนะ เดี๋ยวมาดูในขั้นตอนการน็อกยีสต์เลยค่ะ เราจะกรองผ่านกระชอนเลยนะคะ ตอนนี้เราก็กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเปิดเตาได้เลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆในขั้นตอนการน็อกยีสต์นะถ้าไวน์ของเพื่อนๆมีรสขมหรือว่ารสเฝื่อนนะคะป้าหมูจะให้เติมน้ำตาลทรายนะห้าสิบกรัมนะคะวันนี้เราจะใช้น้ำตาลทรายขาวนะ นี่นะคะเราจะเติมลงไปเลย เราจะไม่เติมเยอะนะคะเติมประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ กรัมพอนะเพราะว่าเราไม่อยากจะให้ไวน์มีความหวานมากเกินไปนะ จริงๆหมักสิบห้าวันกำลังดีนะคะเพื่อนๆ พอดีป้าหมูติดภารกิจนะคะก็เลย หมักยาวมาถึงยี่สิบวันนะ ถ้าใครจะทำสูตรนี้นะป้าหมูแนะนำให้สิบห้าวันแล้วก็ชิมนะคะ มันจะมันจะพอดีเลยนะอันนี้มันทิ้งนานเกินไปถึงยี่สิบวันเนี่ยมันจะมีความขมเล็กๆนะแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะเพื่อนๆถ้าใครชอบก็สามารถทำตามได้เลยนะ น้ำสีสวยมากเลยนะคะสีเมล็ดโกโก้ก็จะออกสีชมพูอ่อนๆนะคะเพื่อนๆนะนี่ดูน้ำเราจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะ วันนี้เราจะน็อกยีสต์ที่สี่สิบห้าองศานะคะ นี่นะคะตอนนี้เราวัดได้ที่ สี่สิบสองจุดหก นะคะเห็นไหม ป้าหมูวัดอุณหภูมิได้ที่ สี่สิบสองจุดหก องศานะ เราจะปิดเตาเลยนะคะ เพราะว่าความร้อนในเตายังคงหลงเหลืออยู่นะ เราจะตั้งกะละมังไวน์ไว้บนเตาแบบนี้นะคะ ความร้อนเขาจะสูงขึ้นไปอีกนะ นี่นะคะ แบบนี้กำลังดีเลยนะคะ เราจะต้องกะว่าเผื่อว่าความร้อนในเตานะ มันจะพุ่งขึ้นอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้ไวน์โกโก้ไวท์ช็อคของเราเป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะคะ ถึงจะเข้าสู่ขั้นตอนการบ่มได้นะ เดี๋ยวพอได้เป็นอุณหภูมิห้องนะป้าหมูมาอัปเดตค่ะ ตอนนี้นะคะป้าหมูก็พักไวน์โกโก้ไวท์ช็อคนะคะ จนเป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะ เพื่อนๆเห็นที่ลอยอยู่บนน้ำไหมคะ มันเป็นเนื้อเยื่อของโกโก้นะคะ ไม่ไม่เป็นไรเลยนะ เวลาที่เราเทลงบ่มนะคะ เดี๋ยวเขาจะตกตะกอนนอนก้นไปเองนะ ถ้าใครไม่อยากจะให้มีตะกอนหลงเหลือนะ เพื่อนๆกรองได้หนึ่งชั้นนะคะ แต่ในขั้นตอนการบ่มนะคะ ยังไงเขาก็ตกตะกอนอีกนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นตะกอนเบาที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะคะ และไม่สามารถที่จะกรองผ่านผ้าได้ด้วยนะ เราจะต้องใช้ระยะเวลาในการบ่มนะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ แล้วเขาจะตกตะกอนไปเรื่อยๆนะ ยิ่งบ่มนาน ตะกอนก็จะยิ่งตกลงไปมากนะคะ น้ำก็จะยิ่งใส เดี๋ยวป้าหมูจะเทลงถังบ่มเลยนะคะ เพื่อนๆดูนะ นี่แค่ขั้นตอนการบ่มนะคะ เนี่ยเราเพิ่งจะน็อกยีสต์ไปแค่ ไม่กี่ชั่วโมง เพื่อนๆดูนะ ป้าหมูเพิ่งน็อกยีสต์ไปนะ เนี่ยน้ำใสแจ๋วเลยเพื่อนๆดูนะ ไวน์โกโก้ไวท์ช็อคคือกลิ่นดีมากเลยนะ มันจะเป็นกลิ่นเฉพาะเลยนะคะ คือตัวเมล็ดโกโก้นะคะ เราเอาไปหมัก มันเกิดขั้นตอนการแบบ หมักดองนะคะ มันเกิดขั้นตอนการหมักดอง ไปทำปฏิกิริยากับไซรัปไวท์ช็อคที่เราหมักลงไปด้วย มันได้กลิ่นที่แปลกใหม่นะเพื่อนๆนะ บอกเลยนะคะ คือกลิ่นหอมรันจวนมากเลยนะ เดี๋ยวป้าหมูจะบ่มในอุณหภูมิห้องนะคะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะว่า ไวน์โกโก้ไวท์ช็อคของเรานะ จะมีความอร่อยละมุนขนาดไหน เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์โกโก้ไวท์ช็อคนะคะ ป้าหมูบ่มมาได้แค่สองวันนะเพื่อนๆดูนะ น้ำใสกิ๊กเลยนะ นี่ดูค่ะ เนี่ย ป้าหมูบ่มแค่สองวันนะเพื่อนๆดู ตัวนี้จะได้น้ำใสกิ๊กแบบนี้เลย สีออกชมพูอ่อนๆนะคะ เพราะว่าตัวเนื้อในของโกโก้นะเขาจะออกสีชมพูอ่อนนะคะ ถ้าผลแก่จัดนะ เม็ดก็จะออกสีน้ำตาลนะคะ ถ้าใครได้ผลที่แบบกำลังดีนะ เนื้อจะออกสีชมพูนะ มันจะเป็นขาวอมชมพูนะคะเพื่อนๆ เนี่ย ดูนะ เนี่ย เราก็จะได้น้ำสีสวยแบบนี้เลย เพื่อนๆดูนะ เนี่ย สีสวยมากเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมกันนะคะว่าไวน์โกโก้ไวท์ช็อคของเราจะมีรสชาติที่อร่อยขนาดไหน นี่นะคะป้าหมูเอาไปแช่ตู้เย็นมานะ เย็นฉ่ำเลยนะเพื่อนๆนะ วันนี้เราจะชิมแบบไม่ใส่น้ำแข็งนะคะ เพื่อนๆดูสี สีเหมือนแชมเปญเลยเพื่อนๆดูนะ เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ สีจะออกโอรสนะ เดี๋ยวป้าหมูจะชิมค่ะ อืม โอ้ย อร่อย แอลกอฮอล์สูงปรี๊ดเพื่อนๆ มัน มันหอมอบอวนขึ้นจมูกนะคะ คือกลิ่นโกโก้บวกกับกลิ่นไวท์ช็อกนะเพื่อนๆ รสชาติมันออกมาเหมือนเรากินช็อกโกแลตเลย มันจะหอมอบอวนติดลิ้นเลยนะคะ บอกเลยใครที่ทำไร่โกโก้อยู่นะคะ ทำตามสูตรที่ป้าหมูสอนนะ เพื่อนๆจะได้เครื่องดื่มที่แบบอร่อยมีคุณภาพมากเลยนะ เนี่ยป้าหมูชิมไปจิบเดียวนะ ร้อนท้องวูบวาบเลย แอลกอฮอล์สูงมาก ใครอยากชิมทักมานะคะเพื่อนๆนะป้าหมูมีแบ่งชิมนะ อร่อยมากค่ะ ใครสนใจนะ อยากทำตามนะ ติดปัญหาตรงไหนนะคะ ทักไลน์หาป้าหมูได้เลยนะ ป้าหมูจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจอยากจะได้ผลโกโก้สดนะคะ ป้าหมูจะแปะเบอร์แม่ค้าไร่โกโก้ไว้ให้ด้วยนะ ไร่เพิ่มพูนเกษตรอินทรีย์นะคะ ก็เป็น เอฟ ซี ป้าหมูเองนะคะ ไว้ใจได้เลยนะ สั่งแล้วได้ของชัวร์นะคะ ป้าหมูเอาโกโก้สดมาแปรรูปได้หลากหลายชนิดมากเลยนะคะ เพื่อนๆทำตามได้เลยนะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะ รู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย การกดไลค์นะคะ เป็นการให้กำลังใจผู้ผลิตคลิปวิดีโอนะคะ จะได้ทราบว่าท่านชอบคลิปวิดีโอที่ป้าหมูผลิตออกมามากน้อยแค่ไหนนะ อย่าลืมกดแชร์ออกไปเยอะๆนะคะ จะได้ให้เพื่อนสมาชิกท่านอื่น ได้ทำตามแบบถูกวิธีด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ